โอ้สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกคนครับ ผมนาย Stormy Knight ช่วงนี้เป็นช่วง Lich Fever นะครับ ผม อาจจะปล่อยคลิปนี้ในช่วงที่เพื่อนๆลงดัน Lich น้ำกันอยู่ครับ คราวนี้เนี่ย ทีมนี้เขามี Lich มืดครับ หลังจากคลิปที่ผม รีวิวเจ้า Lich ไปแล้วเนี่ย คราวนี้เราจะไปเจอศึกจริงครับ passive ของมันช่างน่ากลัวก็คือการ โดน damage แค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วเวลาเพื่อนๆตายไปเนี่ย มันจะตีแรงขึ้นบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีเพื่อนตายหรือศัตรูตายนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยมากับทีมชุบและยื้อครับ เราจะมาลองดูกันครับ ผมลองใช้ทีมแบบทีมใหม่แล้วกันครับ ใช้ทีมลมดูครับ วิธีฆ่า ผมคิดว่าผมฆ่ามันเลยครับ คิดว่าจะฆ่ามันเลยนะ ไม่รู้จะทำได้ไหมนะครับ ลองดูกันครับ ย่า แย่แล้วครับ ผมมาถึงก็สตัน ตีแรงนะ ตีแรง โอเค โอ้แรงแรงแรง จะต้อง เปลี่ยนแผนไหมเนี่ย <laughs> โอเค ผมเปลี่ยนแผนดีกว่าครับ อาจจะต้อง แต่เราจะ ถ้าเปลี่ยนแผนเนี่ย เราจะต้องไปเผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆของเจ้าลิชนะครับ สตันไหม ไม่ทันนะครับ รีคูดาวไม่สำเร็จด้วยครับ เราจะเจอดึงเลือดแล้ว ไอ้ยะ ไม่เป็นไรครับ ผมก็หักดาวไป เอ้ย ปังนะครับ โอเค หยุดยั้ง ไม่สามารถหยุดยั้งนางได้นะครับ โอ้โห ยิ่งยืนนานเรายิ่งเสียเปรียบครับ ไม่ได้เล่นๆนะครับ อย่างนี้ เห็นโจมตีนั่นไหม และตายไปครับ โอ้เขาบวก2แล้วอะ 5,000 ครับ เชดโด ขอชุบมา แชร์เลือดก่อนนะ โอเค 5,000 ครับ 5,000 โอ้โห ปล่อยไว้นานๆไม่ได้นะครับเนี่ย 3,000 3,000 ครับ ขณะที่มี เอ้ย โห เก่งมากครับ คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ ว่ามันอ่อนนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกทีมที่ค่อนข้างประหลาดหน่อยนิดนึง ไม่ถนัดมือเท่าไหร่ครับ โอเค อาจจะต้องมี round 2 นะครับ โอเค น่าจะเป็นฝ่ายแพ้ไปครับ โอเคครับ เราเลิกอินดี้ครับ และมาเล่นเจียนจริงจังดีกว่าครับ อ้าว ไม่มีปีกเหลือนะครับ โอเค แล้วผมมีปีกสำรองอยู่ เพื่อเพื่อนๆเลยนั้นนี่ โอ้บ้านล่างหน้าตีจุงเบย มันใช่หรอ โอเคครับ ความหวังใหม่เลยทีเดียวครับ เอ๊ะเดี๋ยวจะต้องอย่างนี้ครับ มีอีฟรีดนะครับมีอีฟรีดมีอินุ ก็มีอีฟรีด ประมาณนี้ครับ ถ้าผมแพ้อีกทีเป็นการการันตีว่ามันเก่งครับ โอเคครับเราลุยกันได้ครับ ดูว่ามันจะ โดน 5,000 นะครับโดน 5,000 เคาน์เตอร์ด้วยครับเคาน์เตอร์ด้วยแสบมากครับ จะแสบเหมือนซีมาหรือเปล่าไม่รู้ครับ ตีได้ตีไปครับตีได้ตีไปครับโอเคครับมาครับราวันนะครับ โอเคผม หลังๆเหมือนกับ ทำอะไรเจ้าโอ้ตีกันไปตีกันมาเนาะคู่นี้ ใส่เคาน์เตอร์รู้หรือเปล่าเนี่ย แต่ผมจำได้ว่าเขาใส่ extra turn นะมาแล้วครับ ซีดเลยนะครับ ลบได้ไหม ขออีกทีครับ เฮ้ย สตันด้วยครับ ชิปเป่งแล้วครับ <laughs> เก่งจริงๆครับ ไอ้ยะ แต่ผมกำลังจะเสีย โอ้ไม่เสียครับโชคดี สตันบ้างนะวันนี้ไม่สตันเลยนะโอเค ผมน่าจะรอดครับโอเคครับมันกลับมาในทางของเราครับ ต่อไปเราจะต้องฆ่าเจ้าอีฟรีดมืดครับ ขอยิงเน้นๆสักดอกหนึ่งครับ โอเค มาท่านี้แล้วกันครับ เบามากครับไม่คลิ รีคูลดาวโอเคสำเร็จนะครับสำเร็จ ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนครับไม่ไหวแล้ว Extra Turn อ่ะโอเคครับขอได้ครับขอได้ครับ น่ารักมากลูก โอเคครับ เห็นไหมครับว่ามันน่ากลัวนะเจ้าลิชมืดนะครับ ปวดเลยทีเดียวครับ ผมก็รอเจ้าอันดีนรี skill แล้วกันนะครับ ทั้งติดเหมือนทั้ง stun เอส cooldown เยอะไอ้เจ้า resist มันเยอะมากครับ ป๊าบ เฮ้ยเรามีปีกแล้วเฟ้ย เนี่ยดูละต้านทานมันเท่าไหร่ครับ10,000หรือเปล่าเนี่ย คนเราควรจะพอไหม พอไหมนะพอได้แล้วนะครับ เก่งเกินไปแล้วนะครับ โอ้โหขอบคุณที่มึงยังเกาะแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ตัวที่ควรจะปรับที่สุดในเกมนี้นะครับหนึ่งในตัวที่ควรจะปรับจริงๆครับ โอเคครับเพื่อนๆคงจะได้เห็นแสนยานุภาพของเจ้าลิชมืดนะไปประกอบการตัดสินใจในการลงล่าเพื่อมา up skill กันครับ สวัสดีครับ